สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมมีข้อคิดที่จะให้ FC ได้คิดกันเองนะครับ FC ทุกๆท่านได้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ย FC มีข้อคิดอย่างไรครับ ก็คือสายน้ำเนี่ยที่เขียวสะอาดเนี่ย แล้วก็อย่างที่เห็นครับ มีข้อคิดอย่างไรครับ ก่อนหน้านี้ก็คือสายน้ำที่มีเด็กๆมาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน แล้วพอแบบนี้ทุกคนก็คงจะคิดไปหลายมุมหลายด้าน น้ำที่มันขุ่นเคืองก็คงจะไม่มีใครมาอยากเล่นใช่ไหมครับ แตว <laughs> โอเค อย่างไรก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้